ทำไมเขาเรียกว่าผู้ชายที่ไปเกาะผู้หญิงกินเขาเรียกแมงดา แมงดาเนี่ยเป็นสัตว์เป็นแมลงประเภทที่กินเลือดกินน้ำเหลือง ลูกปลาลูกกบลูกเขียดเนี่ย ไปใกล้มันจับดูดเนี่ยจนโอ้โหแห้งตาย นะแมงดาเนี่ย แมงดาเนี่ยตัวผู้จะเป็นตัวเฝ้าไข่ ตัวเมียจะไข่แล้วก็บินหนี แมงดาเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำนะ จำไว้ แมงดาเนี่ยอยู่ในโพรงต้นไม้สูงๆโพรงหนึ่งโพรงหนึ่งนี่หลายร้อยหลายพันตัว ถ้าใครไปเจอนะ นักหาแมงดาจะรู้ นะ ตอนมันอยู่ในโพรงเนี่ยนกอย่าหลงเข้าไปนะ มึงแห้งเลยนะ แมงดานะ แต่เวลาจะไข่เนี่ยมันค่อยมาไข่ในน้ำแล้วก็เติบโตในน้ำ นะ แต่พอมันนั่นแล้วมันไปอยู่โพรงต้นไม้สูงๆนี่ไข่ เนี่ยพวกเซียนแมงดาเนี่ยจะรู้ ฮะ เป็นแมลงที่โอ้โหดุร้ายมาก ลูกอ๊อดเนี่ยลูกปลาลูกกบลูกเขียดเนี่ยไปเจอปุ๊บมันล็อก ดูดเลือดดูดน้ำเหลืองจนแห้ง นี่ก็ถึงผู้ชายที่ไปดูดเลือดไปเกาะไป หลอกเขาจึงเรียกแมงดา มันมีที่มาที่จริงแมงดามันเป็นธรรมชาติของมัน คนก็เลยไปเปรียบเหมือนแมงดา นะมันมีที่มา